ฟังลำค้อนสวรรค์อย่าลืม นางเอ๋ยเว้ากันพ่อแห้งแล้ว เป็นแก้วคือเสื้อขาว เจ้ามักคอยคอยมักเจ้า ประสงค์เขาเป็นคู่เคียง จุ๋มจิ้มเศร้าหรือแรงทรงยิ้ม เอมอิ่มบ่มีเอือน เปรียบเสมือนเดือนดาว หักเข้าบ่มีห่าง เอ้ยยะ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  แฟนเอ้ยคันว่าพ่อใจอายขอบายเจ้าจักเถืออย่าคือเสืออยากศีลตาปีนใส่พี่ชาย ใจวายพี่ขอบายเบิ่งจักขังบายหลังเจ้าจะดา บายขาเจ้าจะห้องบายทองเจ้าจะหึง เอ้ยยะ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  บึงตึงยาสุขึงคือแค่เห็นหมาอาปากใส คันพ่อใจบักอายบายกลอย่าด่ากัน อย่าสั่นตกลงกันพอแห้งแล้วแนวใดก็ได้ว่าเจ้าสัญญาแล้วแม่นบ่สิหาขอเฮ็ดอีหยังเฮ้ย เอ้ยยะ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  ตึงตังฟึดเฮ็ดหยังหรือสั่งอายชายบายเจ้าอย่าตื่นเจ้าบายคืนก็ได้ คันทั้งอายนี่ลวงเกิน เปิ้นวนยาสู่คืนลายถอนทำงอนบ่เข้าทาบายไปมากกะสิลึงบัดชิดแล้วสิจมหา เอ้ยยะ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  บึงตึงยาสุขึงคือแค่เห็นหมาอาปากใส คันพ่อใจบักอายบายกลอย่าด่ากัน อย่าสั่นตกลงกันพอแห้งแล้วแนวใดก็ได้ว่าเจ้าสัญญาแล้วแม่นบ่สิหาขอเฮ็ดอีหยังเฮ้ย เอ้ยยะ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  ตึงตังฟืดเฮ็ดหยังหรือสั่งอายชายบายเจ้าอย่าตื่นเจ้าบายคืนกะได้ คันทั้งอายนี่ลวงเกิน เปิ้นวนยาสุเกินหลายถอนทำงอนบ่เข้าทาใบไปมากกะสิลึง บัดชินแล้วสิจมหา เอ้ยยะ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  คอนสวรรค์อย่าลืม ส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนครับ